ตอนนี้ก็เหลือลูกๆสี่ขาอยู่สี่ตัว ตัวนี้ก็คือบิงซูนะคะ ขนเขาขาวมากแล้วก็เหมือนน้ำแข็งใสบิงซูก็เลยตั้งชื่อว่าบิงซู นี่คือพุดเดิ้ลนะคะทอย ชื่อว่าอันยอง อันยองอาซิโย
อันยอง
อันนี้ก็มาจากเกาหลีนะคะ
อ่า
มาใหม่ๆเนี่ยพูดภาษาไทยแล้วนางมึนแบบไม่รู้ไม่ชี้เว้ยมีความผิดปกติหรือเปล่า ก็ใช้เวลาอยู่เป็นเดือนๆให้เขาเข้าใจภาษาไทย
อ่า
นะคะ ก็เรียกว่าเรียนรู้ได้เร็ว ตอนนี้พูดรู้เรื่องกันแล้ว
อันยองกี่ขวบคะแม่ปุ้ย
อันยองกี่ขวบวะสองสองขวบได้แล้วค่ะ
อืมทัศบิงซูนี่คือ
บิงซูขวบครึ่ง แก่สุดในนี้คือโอโมโอโมนี่ได้จาก Dream Team ซึ่งเมื่อก่อน
โอโม
Dream Team เนี่ยเขาเป็นฟาร์มที่ทำปอมได้แบบมีชื่อเสียง และสุดท้ายนี่ก็
ค่ะ
แฟนคลับให้มา ชื่อกวางน้อย นี่ก็เล็กนี่โตเต็มที่แล้วโตแค่นี้แล้วก็กินเก่งมากกินเก่งกว่าโอโมแต่ไม่อ้วน
ค่ะ อืม หัวหน้าแก๊งของแก๊งนี้ใครคะ
ตอนนี้น่าจะเป็น นี่ เพราะว่ามันเหมือนรู้นะ เหมือนว่ารู้ว่าโดน spoil ก็จะแบบซ่า
ที่เด็กๆเรียบร้อยจริงๆนะคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ก็เวลาออกกล้องก็จะทำเป็นเรียบร้อยค่ะ แต่ลองปล่อยลงไปสิคะ สติแตก